แล้วสมัครสมาชิกนี่ กดลิงก์ไป นะ แล้วเริ่มกรอก เชิญโดยมีชื่อคนชวนด้วยดีมาก ที่อยู่อีเมล ปั๊บใส่ไปเลย แล้วก็กดสมัคร ข้อตกลง นี่แบบกากบาทมาเลย เปลืองพื้นที่ตกลง ดื้อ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 ทำเป็นอ่านไปอย่างนั้นแหละ ยินยอม สมัคร Bitkub ไหนต่อ ใช้อีเมลนี้ ปิ๊บ คุณได้เช็คอีเมล ไปเช็คอีเมลเหรอได้เลย ปิ๊บ แล้วก็ อีเมล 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 ก็คือ Gmail เอามาแล้วมา นี่ โปรดยืนยัน อีเมลของคุณ แล้วก็ยืนยันอีเมล ยืนยันผ่านอีเมลโปรดคลิกเพื่อยืนยัน ในการใช้อีเมลนี้และเริ่มต้นใช้ Bitkub ยืนยันอีกทีหนึ่ง ตรวจสอบ URL ก่อน เข้าสู่ระบบ ที่เราสมัครไว้ตะกี้นี้ใช่ไหม เข้าสู่ระบบ จอเล็กไปหน่อยดูยากนิดนึง บันทึกรหัสผ่านหรือไม่ บันทึกไปแล้วกัน แล้วไงต่อ เสร็จแล้ว อันนี้มันเป็นหน้าเว็บไซต์อยู่นี่ เราจะโหลดแอป โหลดเป็นแอปไปดีกว่าไอ้นี่มันเบราว์เซอร์นะ งั้นก็นี่มันโชว์ขึ้นไปตลอดเวลาเลย ต่อไปไปใช้กับคุณกรตเริ่มต้น10 บาทกดดาวน์โหลด แอปเลยดีกว่า นะติดตั้ง เพราะตะกี้มันเป็นหน้า Google Chrome เราโหลดแอปแล้วเดี๋ยวเรา login ทางแอปอีกทีหนึ่ง ติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็เปิด ปาบ ปั๊บ ก็เข้าสู่ระบบเอ้ยอะไรวะ กดโดนอะไรปะเนี่ย <laughs> ไถไปไถมาโดนปุ่มปะเนี่ย เอายังเสร็จยัง เสร็จยัง นะกดปุ่มนี้เข้าสู่ระบบ ปิ๊บ ใส่อีเมลของเรา ทีหนึ่ง ตั้งรหัส ตั้งค่ารหัสของคุณ PIN code เหรอ อันนี้แล้วกัน เปิดฟังก์ชันความปลอดภัยกรุณาเลือกประเภท Touch ID พอดีเครื่องนี้มี ลายนิ้วมือนะเอา Touch ID ก็แล้วกัน หรือจะข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อนแล้วกัน นะ เผื่อบางเครื่องไม่มีแล้วก็ข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวดูมันด่าอะไรเรา ยินดีต้อนรับ Old Version เมื่อไงก็ตกลง นี่ไม่ได้กดอะไรนะมันขึ้นมาเองนะ ข้อตกลงเด้อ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 โอ้เป็นคนอ่านสื่อเรื่องมากป้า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  ยอมรับ ยืนยันตัวตนบัญชีของท่านจะต้องผ่านการยืนยันตัวตนและทำธุรกรรมของแอป Bitkub ของท่านสามารถยืนยันตนได้ที่นี่หมายเหตุ การดำเนินการใช้ 1-15 วันจากลูกค้าทั่วไปและ 60 วันจากลูกค้าที่อื่นที่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมการตรวจสอบ Verify now อนุญาตใช้กล้องอนุญาต ประเภทพลเมืองเซ็นสั้นหมดอายุตกลงคืออะไรวะ เซ็นสั้นหมดอายุนี่คืออะไร Error เอา ตกลงมันได้หรือไม่ได้ งงละ เอาบุคคลสัญชาติไทย อะไรของมัน ท่านมีลักษณะสัญชาติอเมริกันใช่หรือไม่อะไรวะ ท่านถือกรีนการ์ดหรือไม่เอาไม่เลย ท่านมีสถานะหรือไม่ไม่ ท่านเกิดในอเมริกันไม่ท่านมีการโอนเงินประจำโดยบัญชีเพื่อยังบัญชีที่อยู่ในอเมริกาไม่ ท่านมอบอำนาจให้อำนาจลงลายมือชื่อเป็นคนไม่ ท่านที่อยู่ของโฮเมลหรือการไม่ ท่านมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อในอเมริกาไม่ ท่านมีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อในประเทศสหรัฐไม่ อะไรของมันวะ การยืนยันการเปลี่ยนสถานะท่านยืนยันว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงถูกต้อง 2ท่านรับทราบข้อตกลง ฐานะบุคคลอเมริกันอะไรวะ ไม่มีอ่ะ 3ยืนยอมให้เปิดเผยข้อมูลทางบัญชี ท่านตกลงให้มีการยินยอมยกเลิกเพิกถอนแก่บริษัทในการดำเนินตัวนี้เปิดเผยข้อมูลต่างๆของบริษัทให้แก่บริษัทในเครือและบริษัท ตัวแทนทางเงินเพื่อประโยชน์ อะไรวะไม่เข้าใจ ท่านยืนยันว่าสถานะของท่านไม่ตรงกับส่วนหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดของทั้งหมด เอ้า ไม่รู้เว้ย แล้วก็ถัดไป ไม่ตรงไม่ตรง ชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็ เราก็กดยืนยัน OTP มันน่าจะส่งมาให้รอแป๊บ มาแล้ว 466617 โอเค ปั๊บยืนยันแล้วเบอร์สอบถูกต้อง แล้วก็ถัดไป ที่อยู่ตามบัตรประชาชน ที่อยู่สะดวกติดต่อ แตกต่างที่อยู่ใบใหม่ ถัดไป โปรดเลือกแหล่งเงินของคุณ ไป เดี๋ยวทิ้ง Suitable Test ปัจจุบันท่านมีการเงิน ค่าใช้จ่ายเช่นผ่อนบ้าน ส่วนตัวเลี้ยงดูครอบครัวเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ว่าข้อมูลที่อะไรเป็นความจริง ต่อไปโอ้ตอบยาวจริง ผลการประเมินของคุณ อะไรนะเหมาะสมในการลงทุนคุณคือ30และ30มันเยอะหรือน้อยอ่ะท่านเป็นผู้ลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูงซึ่งท่านยอมรับความเสี่ยงและผกผันตามราคา และการขาดทุนจะได้ตกลงยังไงวะเนี่ย <laughs> แล้ว30มันเต็มเท่าไหร่วะ ขั้นตอนการโหลดภาพ เอกสารยืนยันตัวตนเริ่มอัปโหลดเอกสารภาพเริ่มได้ เลือก อัปโหลด1เอกสารตามรายการด้านล่างไม่รับบัตรยังไงวะ <laughs> ไม่รับบัตรประชาชนอะไรวะเอกสารตามด้านล่าง ทะเบียนหน้า2หน้า ทะเบียนบ้านแล้วกัน ติ๊กโดนเนี่ย ไม่โดนหรอ ทะเบียนบ้าน2หน้าหน้าเกี่ยวกับบ้านและหน้าที่เรือนคุณของคุณ ติ๊กแล้วติ๊กไม่โดนติ๊กไม่โดน ต้องติ๊กไหม อัปโหลด1เอกสาร ไม่ต้องติ๊กนะ สงสัยไม่ต้องติ๊ก ใช่ไหม ไม่ต้องติ๊กใช่ไหมไม่ต้องติ๊ก ถ่ายเลย วางไฟล์หรือเลือกที่อัปโหลด อ๋อวางไฟล์ก็ได้เหรอโถอุตส่าห์เตรียมตัวจริงมาลูกนี้เอาไฟล์มาให้ง่ายกว่า ขยายภาพด้วยนะ ตกลงนี้ไม่ต้องติ๊กใช่ไหม แล้วก็ถ่ายรูป คลิกไป2ทีก็อัพไป2รูปนะ ตกลงไม่ต้องติ๊กจริงๆใช่ไหมแต่ไม่มีนะ <laughs> แล้วก็ถัดไป โปรดตรวจสอบบัตรประชาชนก่อนถ่ายรูป เลขบนบัตรต้องสังเกตเห็นให้ชัดเจนและยังไม่หมดอายุภายใน60วันสวยอะ ปี67โอเค <laughs> ถัดไป ถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลังให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ครับผม รูปต้องชัดไม่สว่างหรือมืดเกินไปครับผม วิธีเซลฟี่ใส่หมวกไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ ครับผม ขอแค่เลื่อนไม่ต้องกดอะไรเลื่อนกรอบจอเฉยๆเลื่อนกรอบจอเฉยๆไม่ต้องกดพอมันตรงมันก็ผ่านเอง เรียบร้อย ไปดูเมลนี่ ครับ Account Verify In Progress Account Status โอ้มัน เสร็จแล้วให้ออกหรือ ให้รอเนี่ย มองไม่เห็น คำขอยืนยันระดับหนึ่งของท่านกำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบเนื่องจากอยู่ในช่วงที่ทำรายการ ยืนยันตัวตนจำนวนมาก อาจใช้เวลา 1-7 วันสำหรับลูกค้าทั่วไปและ 60 วันสำหรับลูกค้า ใช่ สวัสดีนะและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะ <laughs> วันนี้วันที่ 13 ธันวา 4 ทุ่ม 44 นาทีนะ ก็ได้รับแล้วอีเมล นะ อีเมลว่า congrats <laughs> มากเลย คุณอัปเกรดได้แล้ว ขั้นหนึ่งก็คือฝากเงินได้แล้วถอนเงินได้แล้วได้แล้วนะ เราก็ add account เหรอไม่เดี๋ยวเราจะทำในมือถือนะ มาต่อกันในมือถือ นี่ นะแล้วก็มาที่ Bitkub ปิ๊บ นะพินเอ้า อะไรเกิดอะไรขึ้น <laughs> อะไรวะ พินนี่ให้ดูกันไปเลยพินอะไร <laughs> นะ เราก็ได้แล้วนี่ ได้แล้วทำไงต่อ ได้แล้วเหรอ ได้แล้วก็ต้อง setting ก่อนต้องฝากเงินเข้าไปก่อน ยังไม่ได้ฝากตังค์เลย บัญชีธนาคาร เพิ่มบัญชีขณะนี้ท่านเพิ่มบัญชีธนาคารได้ผ่านหน้าเว็บไซต์เท่านั้นอ้าว <laughs> เวรกรรม อ่ะเรากลับไปที่หน้าเว็บกันใหม่อีกทีหนึ่ง <laughs> อะไรวะ มีงี้ด้วย นี่ add account bank ทำแบงก์ก็แบงก์ เวลาลงชื่อเข้าใช้ ป้าบ ก็ account ล็อกไว้แล้ว เข้าสู่ระบบ ธนาคาร จำบุ๊กไม่ได้เดี๋ยวไปเอาบุ๊กก่อน เดี๋ยวก็รู้ ยืนยัน ก็ได้แล้วมั้ง pending แล้วก็เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วเหรอ ใช้ได้แล้วเหรอ ทำเป็นบัญชีหลัก มั้ง ปิ ก็บัญชีหลักอยู่แล้ว อ๋อ คงมีหลายๆอันแล้วเลือกอันไหนเป็น default ละมั้ง โอเค ก็ เสร็จแล้วมั้ง แล้วก็กลับมามือถือใหม่ มาที่มือถืออีกทีหนึ่ง เอาใหม่ เราต้องฝากเงินเหรอ setting เขาทำมันยังไงอะ wallet มั้ง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดท่านทำการเปิดเป็น2ชั้นในงานท่านสามารถจะประกาศต่างไปได้ความปลอดภัยของท่านได้ ต้องเปิดก่อนสินะ เอาเปิดก็ได้อะ วิธีTo Authentication เนี่ยนะ ตั้งค่า แค่คลิกเดียวคุณติดตั้งแอปแล้ว ตั้งค่าด้วยตนเอง ตั้งค่าด้วยนี่ก็ได้พอดีผมลงแล้วนะแอปเครื่องเนี้ย เปลี่ยนเส้นทางไปยังไป บันทึกรหัสสำหรับครับจุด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  บอกละเอียดเชียวตกลง อ่ะได้แล้วรหัสลับ แต่จริงวิธีทำ Google Authenticator นะ Authenticator เนี่ย ควรจะใช้อีกเครื่องหนึ่ง จะดีกว่าแล้วก็ใช้แมนนวลด้วย แต่ว่าอันนี้ผมจะทำแบบ อัตโนมัติไปก่อนนะ Copy กดค้างก็ Copy มันมานะ แล้วก็กลับไปที่แอป กลับแล้ว สอนครับ รู้แล้วครับ Set up ครับ ใส่2ตัว แอดใส่ คิดว่าจะเร็วพอนะ เปิดใช้ เรียบร้อย เปิดแล้ว แต่เดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งสอนไอ้ Google Authenticator อีกทีหนึ่งนะ อันนี้ผ่านไปก่อน เรียบร้อย ฝากก่อนเลย ใช่ไหม นี่เข้ามาที่กระเป๋าตังฝาก Mobile Banking QR Code ระบุจำนวนที่ต้องการฝากโปรดอ่านเลยก็ตอนนั้น โอนจากบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของท่าน ไม่รองรับ True Money เป๋าตังแอปเป๋าตังและ e-wallet อื่นๆ โอนเงินตรงยอดที่ระบุ QR Code ที่ใช้ในหนึ่งครั้งห้ามใช้ซ้ำ งดโอนช่วง 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนั่น <laughs> Mobile Banking QR Code ปิ๊บ ฝากขั้นต่ำ ฮะ ขั้นต่ำ 50,000 บาทต่อครั้ง เงินเข้าสู่ระบบเข้าสู่กระเป๋าภายใน 3 วัน เงินอะไรวะเนี่ย Transfer TB อ๋อนี่ไม่รู้อะไรเนี่ย อันนี้มั้ง แนะนำเข้าเงินสู่กระเป๋าภายใน 1 นาทีถึง 24 ชั่วโมงเจริญแล้ว <laughs> เจริญแล้ว เนี่ย อ๋อ นี่เลือกแล้วเหรอ ดูจำนวนเงิน เทสก่อนแล้วกันร้อย เราอย่าไปเทสอะไรรุนแรงร้อยเดียวพอ อ่านใช่ไหม โปรดอ่านและยอมรับ ผมยอมครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมรู้แล้วครับ ผมทราบแล้วครับ แล้วก็ ปิ๊ ยืนยันการฝากตังจำนวน100 บาท เย็ด ดูวิธีผ่าน QR Code ใช้ได้1ครั้งแล้วเราจะ ดาวน์โหลด QR Code เพราะว่าแอป e-banking ก็อยู่ในเนี้ย <laughs> นะ ดาวน์โหลด QR Code เข้าถึงแล้วก็อนุญาต ดาวน์โหลดแล้ว ดาวน์โหลดแล้วก็ หรือแคปเจอร์หน้าจอพัฒนานะ แล้วก็ ย้อนกลับ ไปหา e-banking เปิด e-banking มา ต้องเป็นเลขบัญชี เอ้ย ต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่เราผูกด้วยนะ เอาของคนอื่นฝากไม่ได้นะ หรือว่าได้วะ <laughs> ไม่รู้อะ สแกนจ่าย จ่ายด้วยรูปที่เรามีอยู่ ก็คือ อันนี้ แป๊บ สแกนลายนิ้วมือ อีกครั้ง ปิ๊บ นี่ โอนเข้า Bitkub ชื่ออ้างอิง เอ๊ะ จำนวนเงิน100ช่วยจำ Bitkub ตรวจสอบข้อมูลอีกทีหนึ่ง ตึ๊ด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  ไม่มีค่าธรรมเนียมโอเคยืนยัน เสร็จแล้วยังไงต่อ ก็กลับไปดูที่คับใหม่ ชิงโอ้พอกลับมาปุ๊บทำงานสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วกลับ ถอยหลัง นี่มาแล้ว100 บาทโอเร็วทันใจเรื่องเสียตังค์เราไว้นัก <laughs> เราก็จะซื้อ ตกเป็นเหยื่อเราใช้แอป Bitkub เราก็ต้องตกเป็นเหยื่อ ไปที่ Market เลย โอ้กำลังขึ้นขึ้นลงลงเชียว เอา Bitkub เนี่ยแหละ <laughs> เดือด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 รู้แล้ว เวลาซื้อ ไปที่ Market ถ้าเราจะซื้อเลย ให้ไปที่ Market ถ้า Limit นี่ตั้งค่าเราซื้อเลย เราจะมา test ซื้อมาสัก100แล้วกัน เอามา100เฮ้ย100เยอะแบบว่าวะ100 10% 110ค่าธรรมเนียม เอามา100แล้วนะขำๆ ซื้อ100นะ เราซื้อ100ก็ ต้องการจ่าย 100% นะกูมี100ก็จ่าย 100% 50 50% 50% ก็50 บาท ง่ายดี เอาสัก50 บาทแล้วกันนะ <laughs> งกเหลือเกินเกินค่าธรรมเนียม 0.25% ฟรีเครดิต ซื้อ กรุณายืนยันออเดอร์ Market 50 โอเค สร้างออเดอร์สำเร็จจำนวน เนี่ยตังหายแล้ว ตังหายเรียบร้อยแล้ว กลับไปดูสิ กลับไปดูกระเป๋าสิ ตังหายแล้ว เหรียญครับได้มา .1 มูลค่าเหลือ 49.68 ในทันที <laughs> นะ เรียบร้อย ซื้อเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใครเป็นแมงเม่าแล้วก็ซื้อเป็นแมงเม่าแล้วก็ซื้อ <laughs> แต่นี่ผมไปเห็นเมนูหนึ่งมา จะมาเล่นเนี่ยอยู่ไหนวะหน้าแรก ใช้ครับ นี่ไง อัตราแลกเปลี่ยน ตะกี้เรามี49 บาทใช่ป่ะ เห็นบอกว่าแลกไอ้เนี่ยมันจะได้ 10% น่ะ เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะ อาจจะได้เปลี่ยน ขั้นต่ำ30 บาทต่อครับหรือจะไม่รู้ตอนนี้มัน200 กว่าบาทแล้ว ทำไมนี้ไม่ขึ้นนะ ทำไมไม่ขึ้นหรือว่ามันยังไม่มาวะ จำนวนเหรียญที่มีนี่ไง .199 นี่ไง แล้วเราต้องใส่เองเหรอ .1978 96 82 <laughs> ทำไมต้องใส่เองหมดเลยวะ นี่ไง ถ้าเราซื้อมูลค่าตอนนี้มัน 49.86 ใช่ป่ะ เราได้โบนัสอีก 10% เราก็ได้เป็น54 บาท เอาไว้ใช้เป็นค่าธรรมเนียม ก็เหมือนกับว่าเพิ่มอีก 10% ขึ้นมา ก็โอเคนะเนี่ย ไม่มีฟีดในการแลกอีกทีหนึ่ง ยืนยัน อันนี้ยังไม่ยืนยัน เพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดขึ้นมา กดยืนยันอีกทีนึง นี่แน่ยืนยันการแลกเปลี่ยน Bitkub coin ตืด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 กลายเป็น54 บาท ฟรีเครดิต ที่ได้รับจะมีอายุ2 ปี ภายใน2 ปีเราจะมีค่าธรรมเนียม54 บาทไหมน่าจะมีนะ <laughs> น่าจะถึงนะ อุ้ยทำเวลาไม่ทันแล้วกรุณาปิดแล้วเพิ่มไหม <laughs> คิดนานก็ไม่ได้ คิดนานราคาเปลี่ยนไอ้แม่งเรื่องมากจริงเลยเอ้าราคาขึ้นในวันนี้ <laughs> หายก็ หนึ่งมาเจอก็ดูดิราคามันขึ้นอ่ะ ปั๊บ ไม่สำเร็จ <laughs> เฮ้ยมันอะไรวะ .19 เอา .19 พออ่ะ กูเวียนหัวแล้วใส่เหรียญไม่ได้มั้ง สมัยโอ้สงสัยใส่จำนวนเต็มไม่ได้ต้องมีเศษหน่อยๆนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็ได้มา3 บาทแล้วมีเศษครับอีกนิดหน่อย <laughs> นะ ก็ ไงล่ะ ไหนไปดูซิสมมุติ แต่กูไม่มีเงินจะสมมุติเลย ลองซองเทรด สมมุติซื้อไอ้ครับเนี่ยซื้อ สมมุติ ซื้อ อ๋อต้องถ่ายขึ้นมา Market 100% นี่ไงเรามีค่าธรรมเนียม ปกติจะโดน เดี๋ยวไทยก่อนนะ เอ๊ะ แล้วมันไม่บอกเรทค่าธรรมเนียมให้เราดู คราวที่แล้วมันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ ไม่บอกหรอ ไม่บอกหรอ เอาทำเป็นสมมติซื้อ Bitkub 50 บาท <laughs> Market ซื้อ Bitkub 50 บาท เป็นไงล่ะ เนี่ยค่า fee 0.25 ยอดเครดิต feed อ๋อตะกี้ซื้อครับมันไม่มีค่าธรรมเนียม หรือเปล่าวะ ดูแล้วงงๆเลย ซื้อสมมุติซื้อเนี่ยโดน 0.25 feed เครดิต feed เครดิตเหรอ 53.742 มันก็คือมันจะหักจากเนี่ยนะ คิดว่านะ น่าจะใช่แหละ นะ วันนี้ก็มามั่วแค่นี้นะ ที่เหลือก็ไปวัดดวงกันไปแล้วกัน <laughs> นะ ซ่อนเหรียญก็คงเหลือน้อยคุณน้อยหมดทุกอย่าง มีบาทเหลือ50มีครับอยู่เหลืออยู่ 0.7 มูลค่า 2 บาท แล้วก็มีเครดิต ซ่อนไว้อยู่ไหน ในนี้ไม่โชว์เครดิตว่ะ ไม่โชว์เครดิต เครดิตที่มีไม่มีโชว์ ไปดูดิ เครดิตที่มีไม่มีโชว์ มีโชว์แต่ว่าตอนจะซื้อ ทำฟอร์มว่าจะซื้อมันจะโชว์นี่ โชว์ฟรีเครดิต 53 บาท นะ ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็ไปเป็นแมงเม่ากันเอง วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดี